โอ้ ย่างกะแซ่บ ว้าว มันๆ เลย สวัสดีจ้าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศจ้า มาพบกับสาวตาลคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้สิพามากินซอยจุ๊เนื้อเสืองามๆ จ้าพี่น้อง แล้วก็สิมีแจ่วเพี้ยขมๆ มานำจ้ะ
เอาใส่ปลาแดกบ่
มา กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง แจ่วเพี้ย
ได้ต้นหอมอยู่ไหน
เนื้อเสือมันๆ เหรอ
จะเป็นเด็กหลานเอง
แจ่วเพี้ย เนื้อเสืองาม ลูกโดดอะ อืม อืม
กินไหม กินไหม
อืม มัน เนื้อเสือฮ้องไห้งามๆ โอ้ย ย่างกะแซ่บ ว้าว มัน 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 อืม
หอมไม่มี
นี่ไง ขอโทษ ข้างหลังอ่ะ
ได้ละ หาต้นหอมมีแล้วนิดเดียว
นี่ไง
ที่ไหน ไหนนะ
เออ
เอาเจอแล้ว อ่ะ ไปก่อน นี่เลย
อืม
ลูกเอาให้ ลูกเอาให้ เอาแล้วบอก เก็บกำหัวไอ้เนี่ย เป็นยังไงบอก
ไม่กินข้าวเลย
อืม เนื้อเสือ